ประเภทของแอปช้อปปิ้งเนี่ยนะครับมีกี่ประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ พี เค นะครับ กับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับ ครับวันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของประเภทของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับว่ามีกี่ประเภท แล้วก็แต่ละประเภททำงานกันยังไงนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นการช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์นะครับ ทุกท่านน่าจะรู้ว่าเว็บไซต์นะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะเป็นแอปนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของแพลตฟอร์มของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีสินค้านะครับ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายผ่านหน้าจอคอม หน้าจอโทรศัพท์ มือถือ หรือนะครับแม้แต่กระทั่งแท็บเล็ตอะไรทุกอย่างที่เป็นสามารถดูเว็บไซต์ได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกดูสินค้า ดูราคาดูประเภท ดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราจะทำการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีในส่วนของสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราสั่งซื้อนะครับ ถ้าเราจะสั่งซื้อของชิ้นไหนนะครับ เราก็ต้องซื้อเว็บนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนปัจจุบันนี้นะครับ เว็บไซต์ที่กำลังยังยังใช้งานอยู่ก็น่าจะเป็น Shopee Lazada แล้วก็การสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะครับ หลายๆเว็บก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมี เปลี่ยนจากเว็บไซต์มาเป็นตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน นะครับ แอปพลิเคชันนั้นคืออะไรแอปพลิเคชันก็คือ แอปที่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านออนไลน์นั่นเองนะครับทำหน้าที่ยังไงนะครับทำหน้าที่ก็คล้ายๆกันกับเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เรานั้นทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็คือเข้าไปที่เว็บนะครับอ่า ดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็นการสมัคร user สมัครผู้ใช้งานนะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เข้าไปดูแลเข้าไปดูสินค้านะครับ เข้าไปดูสินค้าแล้วก็ทำการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ แอปก็เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปดูสินค้าดูรายละเอียดดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ เมื่อเราดูแล้วเว้ยสินค้าตรงนี้สนใจอยากจะได้ เราก็ทำการนำหยิบใส่ตะกร้านะครับ เหมือนเว็บไซต์หยิบใส่ตะกร้านะครับ เสร็จแล้วก็ติดต่อนะครับ เจ้าของ เว็บไซต์นะครับ เพื่อทำการ จ่ายเงินนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันไม่จำเป็นต้องติดต่อนะครับ เพราะว่าในระบบการจ่ายเงินของแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เราอยู่แล้ว เพียงแค่กดซื้อสินค้านะครับนำสินค้าใส่ตะกร้าแล้วก็จ่ายเงินนะครับ นี่ก็คือ การสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ หรือว่าแอปช้อปปิ้งหรือประเภทช้อปปิ้งของออนไลน์นั่นเองนะครับ